สบายดีสบายดีครับ เออเข้ามาในป่าดงพงไพ่ครับมื้อนี้เข้ามาในส่วนของโคกโคกโคก อันนี้คือต้นซาดนะครับต้นซาดต้นซาดครับไงล่ะครับ สูงท่วมหัวแล้วครับ ไม่สองปีของผม จากต้นละ เอาซื้อมาต้นละห้าบาทนะครับนะซ้ำน้อยนะครับ ประมาณหาเส้น แต่นี่ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้ว อันนี้เป็นหญ้าคานะครับหญ้าคาที่ อ่า นาบุญนาบุญนะครับ เราจะเอาไป ไปไพ่นะครับ เราจะเอาไปไพ่ เพื่อที่เสีย อ่าเอาไปมุงหลังคา เถียงหน้านะครับเถียงหน้าแล้ว มุงหลังคาบ้านนี่นะครับ ให้เรามาเอานะครับ โอ้เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วออกก็สะอาดดีนะครับสะอาดดี ใส่ประโยชน์ได้ครับหญ้าคาแต่ว่ามันก็หกครับ หกอีหลี <laughs> อันนี้คือเพิ่นเกี่ยวแล้วเนาะมันก็สิเปลี่ยนนิดน้อยหนึ่งต้นไม้ผมกับพุ่นละต้นแดง ต้นไม้แดง ผสมผสานไปกับบักม่วงเนาะบักม่วงเฮาในป่าบักม่วง ในป่าบักม่วงนี่ครับ อืมเดี๋ยวไปเบิ่งส่วนที่มันหกแล้วกันอ่ะเพราะว่าอันนี้เพิ่นสิเกี่ยวเอาไป มุง เนาะ มุงเถียงนาไอ้ไผ่ ไผ่ขึ้นแล้วก็โอ้ย แต่อยู่หลายปีครับอยู่ได้หลายปี อืมนี่ส่วนที่มันหกเห็นมันเนี่ยพวกน่ะ หกครับป่ะครับ <laughs> นี่คือส่วนที่มันหกเนาะหกอีหลีไปบ่ได้พุ่นละ ถ้าได้เกี่ยวหรือว่าได้ตัดออกหมดดิ มันก็สิเป็น โคกที่สวยงาม เนาะแต่ว่า ก็ปล่อยแบบธรรมชาติแบบนี้ก็มันเป็น พืชคุ้มดินได้ครับเพื่อให้ อ่า หนาดินบ่บ่แห้งครับ ไม่ดูแรงเนาะนั่น กะได้ทั้งสองแบบ อันนี้เพิ่นมาเกี่ยวเอา พอเกี่ยวเราหญ้าชนิดอื่นกับบ่มีนะครับ บ่มีหญ้าชนิดอื่นเพราะว่าหญ้าคามัน กินหมูหมด หญ้าคาเนี่ยขึ้นเร็วครับพูดนะ พูนครับ นี่คือปลาในส่วนของโคกนะครับมีต้นยางนา ยางนานี่ต้นแดงไม่แดง แล้วก็ต้นซาด นะที่ผมปลูกไว้ มีหลากหลายชนิดครับต้นไม้ จากที่ต้นน้อยๆนะครับซื้อมาต้นละ ห้าบาทเนาะ ตอนนี้ใหญ่แล้วครับใหญ่ถ่วมหัวหมดแล้วครับต้นแดง นะครับ แต่ว่าต้องระวังแตนจังน้อยครับแตนสิตอด <coughs> แตนตอดเนี่ยมันคือมิมตอดครับแตนตอดเนี่ยเก็บปวดอีหลี นี่คือส่วนของโคกโคกโคก ครับ ประมาณสักสามไร่ครับ ส่วนของโคกนี่สามไร่ นะ หญ้าคายัง เหลืออีกหลายครับปุ่น ปูนครับ เอาว่าได้อยากได้หญ้าคาก็มาเกี่ยวเอาครับปุ่นเนี่ยส่วนของโคกผมนะ ปูนครับ ปูนครับ บ้านหลังเขียวนั่นก็ไว้ เป็นที่นอนเนาะ ที่หลับที่นอนเอายุงกัด ครับนี่คือส่วนของโคกครับผมโคกโคกนี่แหละคือ หลักสูตรโคกหนองนาของผมเดี๋ยวมันมีบ่อน้ำเนาะ มีคลองน้ำล้อมรอบนะครับล้อมรอบไร่ของเรา บ้านสวนทอฝันไร่อุ่นไอดินครับ ผู้ใดอยากมาชมนะครับนะ ติดต่อผ่านได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สอง หนึ่ง ห้า แปด เก้าครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สอง หนึ่ง ห้า แปด เก้าครับหรือ Facebook เนาะ Facebook ชาตรีอ่า Facebook Facebook อ่า ชาตรีจากนารายณ์เครื่องเสียงทอฝันมิวสิกครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ